ปราจีนบุรี ช้างป่าอ่างฤาไนยกฝูงลุยสวนมะละกอกล้วยเสียหายยับ ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีได้รับแจ้งว่าที่บ้านโปร่งศรีษะเกษหมู่ที่ 9 ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี มีช้างป่าอ่างฤาไนยกฝูงมากัดกินมะละกอและกล้วยของเกษตรกรเสียหายครึ่งสวน จึงลงพื้นที่ตรวจสอบพบป่ามะละกอและป่าอ้อยของนายช่อศักดิ์ ศรีจันทร์ ชาวบ้านหมู่ที่ 9 เสียหายเป็นบริเวณวงกว้าง นายช่อศักดิ์ได้เล่าว่าได้รับผลกระทบจากฝูงช้างป่าอ่างฤาไนยกฝูงมาหากินในนาข้าวเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ปีนี้ฝูงช้างป่ามากกว่า 10 ตัว พากันเข้ามากัดกินมะละกอพันธุ์แขกดำที่ปลูกไว้ข้างบ้าน 3 ไร่ ช้างกัดกินและเหยียบย่ำมะละกอเสียหาย ฝากถึงรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ลงมาช่วยแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่มาผลักดันช้างป่าให้พ้นออกจากหมู่บ้านนี้ แล้วปล่อยให้ช้างป่าเข้าไปหากินอีกหนึ่งหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ไล่มา หมู่บ้านนี้ไล่ไป ช้างก็วนเวียนหากินอยู่แบบนี้ ขณะนี้ชาวบ้านแต่ละหมู่บ้านได้รับผลกระทบ เริ่มขัดใจกันเองแล้ว เพราะไล่ช้างจากหมู่บ้านนี้ไปหมู่บ้านนั้น นายประนอม ด้วงเมฆ เจ้าของสวนกล้วย ได้เล่าว่าปลูกกล้วย 10 ไร่ ช้างป่าไม่ทราบจำนวน เข้ามากินกล้วยที่กำลังจะแก่ รอตัดขายในช่วงเทศกาลตรุษจีน เสียหายประมาณ 2 ตัน กล้วยที่เสียหายไปจะขายได้ตันละ 15,000 บาท ช้างป่าเข้ามากัดกินเสียหายไม่ต่ำกว่า 20,000 บาท ขณะเดียวกัน นายณัฐพงษ์ ปรีชากุล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 นายชัด วงศรี สอบต.เข้ามาให้คำแนะนำให้ไปติดต่อเกษตรอำเภอเพื่อลงทะเบียนเกษตร หากเกษตรกรลงทะเบียนเกษตรจะได้รับการช่วยเหลือทำจำนวนค่าเสียหายที่เกิดขึ้นได้
เงินเป็นแสนๆน่ะ นอนกินอยู่ในเวิ้งนี่แหละ
นี่รอยนี่ประมาณสักกี่ตัวละพี่เนี่ย
น่าจะเป็น10อ่ะมันมีลูกน้อยด้วย เดินเป็นช่องออกไปเลยคนละร่องละร่องแหลกขึ้นไปนู่นเลย มันก็มาย่ำแหลกหมด ไหนมันกินมันก็เหยียบหรือมันกินหรือมันเหยียบเล่นกันกันไม่รู้ ไม่น่าจะกินหรอก ลูกหนึ่งก็ นี่ก็ได้10 กว่าบาท20 กว่าบาท
ช้างเนี่ยเข้ามาในพื้นที่การเกษตรของพี่ช่อ ในทุ่งนาข้าวเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับ
หลังจากปีใหม่ที่ผ่านมาพี่เก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ยได้ผลผลิตแทบจะไม่ได้เลย แล้ว เมื่อคืน ช้างเนี่ย เข้ามาทำลายข้าวของพี่ มีอะไรบ้างครับพี่
ก็มีมะกอกับอ้อย ก็ไปงานศพอยู่ไปแค่ชั่วโมงเดียวพอดีหลานมันวิ่งผ่านบ้าน เห็นว่าหมามันเห่า เสียงช้างร้องมันก็เลยหันกลับมาดูแล้วมันก็ไม่มีไฟมาส่องก็ ไม่อยู่แค่หน้าบ้านช้างก็กินแหลกอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็โทรไปถามว่า อาอยู่ไหนบอกอยู่วัดบอกช้างมาเต็มหลังบ้านเลยเขาวิ่งมาก็เห็นแต่รอยแหลกเนี่ย พอรถวิ่งมาตรงโน้นมันก็วิ่งเข้าป่าอ้อยหนีไป
นับปริมาณไม่ได้ว่ากี่ตัว
ไม่เห็นตัวเพราะว่าพอเราปิกอัพวิ่งเข้ามาเลาะสวนมันก็เข้าป่าอ้อยหนีไปแล้ว
มะละกอที่ว่าเสียหายไปนี่เห็นบอกว่า เต็มคันรถเลย
เกือบตัน
แล้วเอา ไปขายที่ไหนยังไง
ไปขายอยู่ที่พระเพลิงสระแก้ว
ได้เป็นตันนี่ขายได้ราคาเท่าไหร่
ขายได้แค่3 บาท โลละ
โลละ3 บาท
ถ้ามันสุกขายได้14 บาท
จีนไม่เหลือเลย ยกเกลือไหม นี่นะ
อันนี้พร้อมที่จะตัดได้แล้ว
เนี่ยสุกแล้วเนี่ย ก็เนี่ยกล้วยจะขายกูจีนเนี่ย ไม่ได้ขายเลย หมดเลย
เขาเข้ามาประมาณสักกี่ตัวในช้างเนี่ย
ก็เป็นฝูงอะผมก็ไม่รู้เนาะกี่ตัวเพราะเรายังไม่ได้เห็น
ครับ ค่าเสียหายนี่คิดว่า มันเสียหายประมาณเท่าไหร่นะ
โอ้โห ก็หลักหมื่นนะฮะ
ครับ
ขึ้นเป็นหลักหมื่นนะ
ประมาณสัก20,000ใช่ไหม ที่เสียหายไปนี้เราอยากจะพูด ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยฝากถึงไปทางรัฐบาลหรือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงพี่
ก็ให้เขาช่วยดูแลมั่งว่าจะรับผิดชอบยังไง ใช่ไหม ไม่ได้มาปล่อยให้ชาวไร่แบบนี้มันจะแย่เอาสิ มันจะลืมตาอ้าปากไม่ได้จะเป็นหนี้เป็นสินก็ตายสิอย่างนี้
เอาหมด
เอาตีนเตะเอาหมดตรงนี้เอาหมด ดูเลยเดินดูเนี่ย
เหมือนปีที่แล้วที่มันมาตีหนึ่งกว่า
เขาเรียกมาแบบย่องเบา
News24
มาแล้วซัดเลยไม่มีเหลือ
ทองสุขสิงห์พินภาพข่าว สุกันวลีสุวรรณรายงาน
แต่ผมแนะนำพี่เตี้ยก็คือให้